ยังคงอยู่กันในเรื่องของบรรยากาศการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ เราไปที่ตรังกันบ้างค่ะอบจ.ตรังนะคะ ร่วมกิจกรรมรณรงค์เก็บขยะทะเล ชาวเกาะมุกรวมใจแก้ไขปัญหาขยะทะเลนะคะ เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวบนเกาะมุกด้วยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านเกาะมุกพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง นายจารึกทองหนัน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เก็บขยะทะเลชาวเกาะมุกรวมใจ แก้ไขปัญหาขยะทะเลโดยมีส่วนราชการภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกาะมุก นักเรียนและก็เครือข่ายชมรมประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังเข้าร่วมกว่า 250 คน จัดขึ้นเพื่อลดปริมาณขยะบริเวณชายหาดชายฝั่งแล้วก็ชุมชนนะคะที่สำคัญเป็นการป้องกันผลกระทบแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และกระตุ้นจิตสำนึกในการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อเตรียมเปิดการท่องเที่ยวบ้านเกาะมุกอย่างเป็นทางการ กิจกรรมมีการมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้แทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกาะมุก การเก็บขยะทะเลริมชายฝั่ง แล้วก็ในชุมชน การปล่อยพันธุ์กุ้งทะเลจำนวน 200,000 ตัว เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำด้วยค่ะ
ทั้งนี้ค่ะในปี 2565 ข้อมูลขยะทะเลในกลุ่มประเทศอาเซียนพบว่าประเทศไทยติดอันดับ 1 ใน 10 ประเทศที่มีขยะทะเลมากที่สุดในโลกค่ะ โดยส่วนใหญ่มาจากขยะบนบกถึง80%จากกิจกรรมการท่องเที่ยวริมชายหาดชุมชนหรือร้านค้าบริเวณริมฝั่งรองลงมาเป็นขยะจากเรือประมงเรือขนส่งสินค้าและขยะที่ลอยข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะซึ่งหากมีจำนวนมากเกินไปก็จะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวการประมงสิ่งแวดล้อมสุขภาพคนในชุมชนรวมทั้งระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันนะคะไปเที่ยวทะเลเก็บขยะไปทิ้งที่ถังขยะกันด้วยนะคะ